สวัสดีค่ะ <laughs> โอเค วันนี้ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า การที่เป็นเอิญเนี่ย การที่มาทำช่อง YouTube แบบแนว 18 บวกเนี่ย คือเมื่อก่อนมันทำแบบช่อง 18 บวกหนักมากนะคะ แล้วก็ผลการตอบรับอะดีมาก เพราะว่า คนค่อนข้างชอบนะคะ เพราะว่ามันได้ความรู้เกี่ยวกับผู้หญิง ทีเนี้ยการ มาเป็นเอิญมาเป็นดอกไม้หวานในเวอร์ชัน18 บวกเนี่ย เพราะว่าโดยส่วนตัวเอิญแล้วเอิญเป็นคนชอบ ทำอะไรมันแนวเซ็กซี่อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าแต่ละคนมันต้องมีจุดขายนะ แม้ว่าตัวเอิญจะไม่ ได้เซ็กซี่จาก body แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้ว มันก็ต้องมีจุดขายอะเอาง่ายๆนะ โอเค ทีเนี้ยเมื่อภาพลักษณ์เราออกไปแบบนั้นแล้ว มาดูว่าผลตอบรับเรื่องที่แบบส่วนตัวเรามันเป็นยังไง หมายถึงว่ามีคนมาสนใจอะไรยังไงไหมนะคะ แน่นอนนะคะ ถามว่าโดนหนักไหมเอิญบอกเลยว่า โดนค่อนข้างหนักนะคะ หนักสำหรับคนอื่นนะหนักสำหรับคนที่โลกสวย หนักสำหรับคนที่ค่อนข้างไม่เคยเจออะไรแบบนี้ แต่สำหรับเอิญอะ เอิญเจอมาตลอด ก่อนที่จะ มาทำ YouTube ก่อนที่จะมาทำแนว 18 บวกอะไรเงี้ย ตอนเราเด็กๆอะไรเงี้ย ตอนเราเริ่มใช้สื่อโซเชียลอะไรเงี้ย มันก็มีโดนมาบ้างนะคะ เพราะว่าพวกผู้ชายที่เขาแบบ ไม่มีที่ลงอะไรเงี้ย มันก็หาที่ลง มันก็ส่งอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ทีนี้มาดู ว่าเอิญเจออะไรบ้าง ขอดูข้อความจาก Facebook ก่อนละกันนะคะ ใน Facebook เนี่ย ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่พอสมควรนะคะ อันนี้เป็นข้อความปัจจุบันนะ ไม่ใช่ข้อความแบบปี 2 ปีที่แล้ว ถ้าปี 2 ปีที่แล้วเนี่ยโหหนักมากนะคะ ทั้งส่งรูปส่งอะไรมา เดี๋ยวมาดู คนแรก เดี๋ยวขอปิดชื่อเขาไว้นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะหาว่าเป็นการประจาน เดี๋ยวจะหาว่า ละลาบล้วงอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เขาส่งมาหาเราก็คือแบบ เขาควรที่จะแบบนิดนึงอะไรเงี้ยเรามา คนแรกนะคะ I need you to be friend please แล้วก็มาเป็นภาษาไทย ผมต้องการผู้หญิงแบบเอิญมาทั้งชีวิตครับ อันนี้ต้องขอบคุณนะ ผมต้องการผู้หญิงแบบเอิญมาทั้งชีวิตครับ แต่ขึ้นรูปคู่กับเมีย <laughs> โอเค อ่ะ คนนี้โทรมา อ่ะ คนนี้ พี่ๆขอถามหน่อย การเรียนรู้สึกแบบไหน ผมไม่เคยเรียน อันนี้ต้องถามไปถามผู้ชายนะ ไม่ใช่มาถามผู้หญิงนะคะ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ย เขาจะทั้ง ดูดทั้งเลียนะคะ <laughs> ผู้ชายก็เหมือนกันผู้ชายอาจจะทั้งดูดทั้งเลียทั้งดุนนะคะ แต่ว่าในความรู้สึกตอนนี้น่าจะแบบ ไปถามผู้ชายเพราะว่าตัวเองเป็นผู้ชายเนาะ โอเค แล้วก็โทรมา โทรมาโทรมาโทรมาหลายสายมากนะคะ การโทรมาเนี่ยถ้าเกิดขึ้นต้นคำถามแบบนี้โทรมาแบบแล้วก็โทรมาเยอะๆแบบนี้ไม่มีอย่างอื่นหรอก <laughs> อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะดูเด็กมากอ่ะมาคนนี้ พี่หน้า เรดจังแล้วก็โทรมา <laughs> ถามว่าเออรู้สึกอะไรไหมเออรู้สึกตลกมากกว่านะคะเอิญไม่ได้รู้สึกอะไรเลยหมายถึงว่าเป็นไปไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแต่หมายถึงว่าไม่ได้รู้สึกไปในทางที่แบบมีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่นะคะเพราะว่า มันโดนมาเยอะอะคิดดูดิมันแบบมันค่อนข้างจะเฉยๆนะคะแล้วก็เราทำเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเราก็ค่อนข้างที่จะด้านพอสมควรนะคะพอรู้สึกก็จะด้านไปแล้วหน้าก็จะด้านไปแล้วนะคะ แล้วก็ มีหลายๆคนที่เขาแบบโดนอย่างเงี้ยแล้วเขาไปแจ้งความแล้วแบบโดนคุกคามโดนแบบว่า <laughs> อะไรนะโดนส่งกระจูมาให้ดูโดนคุกคามโดนคำคุกคามโดนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือถ้าเกิดเอิญไปแจ้งความอะคิดดูตำรวจเขาคงแบบโอ้โหรับแจ้งความเป็นร้อยคดีร้อยคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาคงไม่มีเวลามาตามให้เอิญหรอกนึกออกว่า <laughs> มันเยอะมากจริงๆนะคะ อย่างตอนนั้นอะเอิญทำช่องดอกไม้หวานช่องหลักใช่ป่ะที่มีคนติดตามแสนคนอะแล้วทีเนี้ยมันมีคนนึงคอมเมนต์อยู่เอิญอ่านนะไม่ใช่เอิญไม่อ่าน แต่ว่าเอิญไม่กดถูกใจแล้วก็มีคอมเมนต์อยู่ประมาณ 7-8 คอมเมนต์เขาไปตามคอมเมนต์ทุกคลิปเลยแล้วเขาก็ คอมเมนต์ประมาณว่าตอบผมหน่อยตอบผมหน่อยแต่ว่าค่อนข้างใช้คำที่แบบไม่สุภาพอะไรกูมึงอะไรอย่างเงี้ยตอบกูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพอเราไม่ได้ตอบแล้วเพราะว่าเขาใช้คำไม่สุภาพนะคะเพราะว่าถ้าเกิดจะคุยกับคนอื่นเนี่ยควรที่จะสุภาพเอิญเหมือนกันเอิญคุยกับคนอื่นเอิญสุภาพนะคะ เขาก็แบบตอบกูหน่อยมึงตอบกูหน่อยอะไรประมาณเนี้ยพอเอิญเริ่มไม่ตอบเขาแล้วเขาก็เริ่มด่าเลยมึงคิดว่ามึงสวยหรือมึงหยิ่งหรืออะไรเงี้ยกูรู้นะว่ามึงอยู่ไหนกูจะตามไปฆ่ามึงเขาอย่างมาอย่างนี้เลยนะเหมือนโรคจิตอะ แต่ถามว่าแอบกลัวไหมแอบกลัวเพราะเราก็ค่อนข้างบอกว่าเราอยู่จังหวัดไหนแต่เราก็ไม่ได้ลงรายละเอียดแต่ในคลิปแบบมันก็อาจจะตามหาได้อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เนาะถ้าเขาจะตามจริงๆอะนะคะก็แอบกลัวนิดนึงอันนั้นมันน่าแจ้งความแต่ก็ปล่อยผ่านไปแล้วเขาคงลืมไปแล้วแหละ นะคะโอเคคนนี้ก็ พี่หน้าเล็กจังแล้วก็โทรมาโทรมามาอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกที่ระบายอารมณ์นะคะแต่ชื่อคุณมาก ทารัตนะคะ <laughs> อ่ะคนนี้รูปโปรไฟล์ก็น่ารักนะ รูปโดเรมอนนะคะ คอเหลียวไหมคอเสียวไหมนะคะ <laughs> คนต่อไป คนต่อไปนี้ส่งรูปผลงานเอิญมาเองนะคะ <laughs> แล้วก็ส่งแล้วก็คอมา น่าจะเป็นบ่งบอกว่าผมติดตามพี่อยู่นะอะไรประมาณนี้ผมติดตามคุณอยู่นะอะไรประมาณนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ คนต่อไป ทักครับ โอ้ แล้วก็ส่งรูป ขยายไปเลยนะ อ้าวหาย หายไปแล้ว มันหายไปแล้ว ทักครับแล้วก็ส่งรูปอย่างนั้นแหละมาให้ดูโอ้โห แล้วก็คนนี้ ส่งเยี่ยมมาแล้วก็ส่งรูปตัวเองมาให้ดูถอดเสื้อนะคะ โอเค อันนี้คือปัจจุบันนะคะที่เจอก่อนหน้านี้คือหนักมากนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเอิญทำคลิป 18 บวกแล้ว เพราะว่าจริงๆเรามีช่องหลักก็ช่องนี้ จริงๆเอิญอยากให้ช่องนี้มันเป็นไลฟ์สไตล์ของเอิญเอิญอยากทำอะไรลงก็ทำอะไรเงี้ยนะคะ นั่นคือจุดประสงค์ของเอิญนะคะ ก็คืออยากให้คนที่อยากติดตามเอิญจริงๆ ชอบเอิญจริงๆ เป็นไลฟ์สไตล์ที่แบบบ้าๆบอๆนะคะ นั่นแหละ แต่ก็จะพยายามตลกแหละ แต่ว่ามันจะไปในทางที่ตลกได้ไหมก็อีกเรื่องนึงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำจิ้มเนาะ เอาให้ดู ชื่อก่อนหน้านี้จริงๆมีคนส่งมานะ เอิญก็อ่านนะ แต่ว่า <laughs> เอิญก็ไม่ได้ตอบนะคะ จะบอกว่าต้องขออภัยด้วยไหม ก็ไม่ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าเขาก็ส่ง มีส่งกระเจียวมา ส่งรูป ไม่รู้ของตัวเองมาหรือว่าไปก๊อป Google มานะคะ พี่ดูให้ผมหน่อย พี่มันเล็กไปไหม มันใหญ่ไปไหม พี่ <laughs> ถ้าเอิญอารมณ์ดี เอิญก็ตอบ เอิญก็ให้คำปรึกษา แต่ถ้าวันไหนเอิญอารมณ์เสียมา เอิญด่าเรียบนะคะ <laughs> แล้วเอิญด่าหยาบมาก ก็ต้องขออภัยด่าแบบไม่สนพ่อสนแม่เลยแบบด่าไปเลยอะ โหดมากนะคะ โอเค อันนี้แค่ใน Facebook นะคะ แล้วก็จะมีใน IG อีกนะคะ ใน IG ก็ส่งมานะคะ แล้วก็นั่นแหละ ก็ไม่พ้นเรื่องอย่างว่านั่นแหละนะคะ แต่ถามว่ารู้สึกอะไรไหมก็ รู้สึกเฉยๆนะคะ โอเคนะคะ การที่เกิดเป็นเอิญมันก็ไม่ได้ต้องทำใจอะไรมากหรอกนะคะ แค่เฉยๆกับมันนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวก็ ไป ทำเรื่อง เสียวๆกันต่อดีกว่า โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ